แต่ละหมู่เนี่ยจะมีประปาอยู่ประมาณ3 ถึง 6 จุด น้ำก็มาแจกชาวบ้านแจกในระบบการส่งขึ้นนี้ต้องน้ำชั้นล่าง นี้ก็เรื่องงบประมาณการเจาะ 200 เมตรเนี่ย เพราะเดิม 3 ปีที่แล้วเนี่ย ใช้ได้นะ
เขา200 กว่าครอบครัว
ไม่น่าจะพอ
เนี่ยเราใช้เอาแหล่งน้ำดิบ ตรงนี้แต่ว่า
แต่ถ้าเหม็น
ได้
ไม่ได้เลย
แปรงฟันไม่ได้ครับ
คนใช้
แต่ถ้าฝนดีแบบ ทุกปีก็ไม่มีปัญหาปีแล้วฝนแรงมาก
ถ้าฝนดีจะมานี่อีก ทีนี้ก็ต้องคิดแล้วครับ ว่าถ้าเป็นเคสนั้นก็ต้องดูตรงนั้นก่อน ก่อนจะเป็นปัญหา คล้ายๆอย่างนี้
เลย โค้ชบอยนะครับจะขึ้นไปดูได้เลยเดี๋ยวพาไปชม นายอำเภอมาชมแล้ว
ท่านก็ยกตัวอย่างเลยว่าโครงการจัดการน้ำเพื่อกำผู้โรคของเราฝัน
กินเท่ากันแต่เขาไม่ได้แบ่ง SML อย่างเงี้ยระดับ S
ไม่เข้าไม่เข้า
ต้องกระซิบทางสำนักไวมากเลยสำนักงบ
แล้วนายอำเภอไปไหนมาเนี่ยใส่ดอกไม้มาเนี่ย
อ๋อบางทีมันแยกไม่ขาดหรอกบางเรื่องเนี่ยจะไม่นั่งกิน
ใช่ไม่ได้
ใหญ่
มันมีแล้วมันไม่ได้
เป็นแบบนี้
ครับ
นี่ที่ส่วนบุคคลใช่ไหมคะเนี่ย อ๋อ ก็เลยมาขอถนนกับรองนายก
คือ คุณทุเรียนนะครับ ขุดสระน้ำใส่น้ำเต็มแล้วก็ดกทุเรียนครับ ไม่ใช่